แอนไม่นี่แหละ ไมค์ของพวกเด็กๆผมด้วยหรือเปล่า เหรอ เราปริ้นแล้วให้ งั้นเดี๋ยวให้เขา สวัสดีครับ ไม่สายแล้วเนี่ย เรียกเพื่อนเลยครับเร็ว
ได้ค่ะ เร็วๆ
มาจัดตรงนี้เหรอ อะไรแจ็คพังแล้ววะ เอาใครข้างบนก็นั่งได้นะฮะ12ยังครบยัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3เช็คเพื่อนครบยังครับ สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับเช็คเพื่อนด้วยนะครบป่ะ ไม่ย้อนนะ เร็วด้วยครบยัง ครบยังครับ ครบแล้วนะดูเพื่อนด้วยนะเอาให้ครบนะ12นะ อ้าวรวบรัดตัด บทเลย วันนี้จะคุยเรื่องเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการใช้ไมโครโฟนทั้งหมดนะครับรวมถึงการฟังและการเรียนรู้บนเวทีในเบื้องต้น นะครับตั้งใจฟังด้วยเพราะว่า เราจะต้องอยู่กัน11 วีคนะครับ ใครจะอยู่ครบไม่ครบก็แล้วแต่โชคชะตากับการที่เราจะต้องฝึก เปอร์ต่างๆ <coughs> พูดถึงเรื่อง ไมโครโฟนทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าพวกคุณเนี่ย นะครับ ถือว่าเป็นอาวุธประจำกาย ในการที่เราจะต้องใช้ในแต่ละวีค ในแต่ละโชว์ที่เราต้องดำเนินการ ทำโชว์ของตัวเองให้สมบูรณ์ที่สุดแต่มันก็ต้องมีอุปสรรคอยู่เกี่ยวกับทางด้านเทคนิคด้วยนะครับที่ดูพวกคุณมา หลายๆชั่วโมงที่ผ่านมานี้หรือหลายเวลาที่ผ่านมานี้ บางคนก็ยังติด พื้นฐาน ในความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้หรือการที่มีอุปกรณ์ที่อยู่ในตัวกันแล้วแต่นะครับ อันดับแรก การที่เราจะใช้ไมโครโฟนนี่เราต้องดูถึงคุณลักษณะคือการจับไมโครโฟนที่ดีลักษณะ ควรที่จะให้อยู่ในลุคของเราอย่างไงนะฮะเดี๋ยวทั้ง ครั้งต่อไป ครูไว้อาจจะแนะนำเราเพิ่มเติมอีกแต่อันนี้เราพูดถึงเทคนิคถ้าเรากลับไมโครโฟนแล้วเรากำหัวไมค์เนี่ยมันจะทำให้ทางด้านเทคนิคเนี่ยกระทบกระเทือนกับการ control เสียงโดยตรง เสียงที่คุณร้องออกมาที่ดีเยี่ยมที่คัดคนออกมาเป็นพันแล้วเหลือคุณเพียง12คน ถือว่าพวกคุณ ผ่านเข้ารอบมาได้12คนเนี่ยถือว่าสุดยอดของ บรรดาพันหลักพันคนแล้วนะฮะแล้วคุณมาตกมาตายตอนที่คุณมากำหัวไมค์แล้วคุณโชว์ในแต่ละวีค นะครับลักษณะว่าทำไมถึงกำหัวไมค์แล้วมันเป็นยังไงเคยลองเทสกันบ้างไหม <coughs> นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเสียงของตัวเองที่จะ สื่อสาร กับคนทางบ้านหรือ feel ของเรากันเองนะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับว่าการที่เรากำหัวไมค์แล้วเราร้องเนี่ยมันจะเป็นยังไงพี่ว่าทุกคน คงจะเคยอยู่แล้วนะครับกับ สิ่งที่สองการจะดูแลเจ้าไมโครโฟนนี้ ให้ติดตัวกับเรายังไงในระหว่างที่เราโชว์อยู่ เช่นโยนลงไปเลย แล้วโชว์การโยนหรือการดูแลเขาก็ต้องระมัดระวังอย่างดีเยี่ยม เพราะว่ามันจะเกิดผลเสียหาย ของพังพี่ไม่ห่วงแต่พี่ห่วงว่าโชว์คุณจะสะดุดแล้วคุณก็จะ เป๋ไปเลยทั้งโชว์ ถ้าเกิดปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในระหว่างโชว์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้ทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ หลายๆศิลปินหรือ ทั่วโลกทั้งหมดเขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มาก ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ <coughs> artist หรือศิลปินทุกคน และโดยเฉพาะพวกคุณเองเนี่ยถือว่า กำลังก้าวเข้าไปใน step แรกหรือบันไดขั้นแรกของการที่จะเป็นศิลปินต่อไป <coughs> ในอนาคต นะครับตรงนี้ต้องมีการเรียนรู้ในพื้นฐานและเดี๋ยวเราจะค่อยๆ เรียนรู้ไปเรื่อยๆในระหว่างที่เราอยู่จนครบเทอม นะครับ ไม่ได้ขู่แต่มีคนตกม้าตายไปเยอะนะฮะอันนี้เราระมัดระวัง เรามาดูตัวไหนที่ใช้ได้ สื่อนะครับ เพราะนั้นเราได้ยินเสียงเนี่ยเราจะได้ยินชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราร้องหรือพูดที่ห่างไป นะฮะการ control เสียงของเราก็จะ แย่ไปด้วยใช่ไหมการที่จะดึงเสียงนั้นเดี๋ยวไปปรึกษาครูไว้นะครับปรึกษาครูโลดปรึกษาครูต่างๆนาที่เราดูแลเรื่องเสียงร้องเราในกรณีที่เราต้องการหลบเสียงที่เสียงเรามันสูง จนเลยเพดานเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่การ เทคนิคต่างๆใช่ไหมถ้าเรารู้จักใช้เขาใช่ไหม ใช่ไหมฮะแต่เห็นไหมเราดูนะครับถ้าพี่พูดห่างการ control ก็จะลำบากขึ้นเสียงก็จะแย่ร้องไปก็ไม่ค่อยจะดีใช่ไหมการ balance อะไรก็จะแย่เพราะนั้นนี่ถ้าเกิดเราใกล้ขึ้นเราก็สามารถใช้พลังงานของตัวเองได้น้อยที่สุดและสามารถ control เสียงกันเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับลักษณะนี้ทุกคนต้องจำแล้วต้องพยายามเอาใจใส่นะครับไม่ใช่แบบเล่นๆกันไปแล้วแบบไม่มี วินัยในการทำอะไรต่างๆนานาตรงนี้สำคัญนะครับถ้าเรามาดูเรื่องการ จับไมโครโฟนที่ไม่ควรที่จะการจับไมโครโฟนเราจะดูว่านักร้องต่างประเทศที่เราเห็นหรือพี่รุ่นพี่ที่กำหัวไมค์ร้องเราต้องดูด้วยว่า look หรือ feel เพลงนั้นๆที่ควรที่จะใช้ในการกำหัวไมค์ใช่ไหมฮะเราเคยเห็นอยู่แล้วใช่ไหม ดูลักษณะดูเท่ดีการเบ่งเสียงการสำรอกเสียงออกมา อันนั้นเป็นเรื่องของเทคนิคในการร้อง นะครับแต่ถ้าเราดูว่าอารมณ์เพลงของเราอยู่ในอารมณ์อะไร เพลงรักหวานชื่นเลย กำหัวไมค์แล้วเสียงเป็นไงเสียงดีไหมนะครับดูซิระหว่างที่พี่กำนะครับกับสิ่งที่พี่ไม่ได้กำเลย เราจะรู้สึกว่าเสียงมันจะมีมิติ มันจะมีเสียงที่เป็นสลาวหรือ ภาษาทางด้านเทคนิคก็เรียกว่ามิติของเสียงมันจะฟังแล้วดูชัดเจน ดูฟังแล้วดีเป็นเขาเรียกอะไร ผู้ดีหน่อยนะฮะแต่ถ้าเรากำปุ๊บ เสียงมันจะลักษณะเป็นอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปเรียนรู้เอาเองนะฮะเราจะพี่จะสอนในเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับทุกคนเคย ประสบแบบนี้ไหมแล้วใครที่ติดนิสัยแบบนี้บ้าง มีไหมฮะ มีไหม ลองสารภาพมันเลย มีไหมครับ มีไหม ต้องฝึกเลยนะฮะต้องฝึกเลยนะฮะต้องพยายาม การที่เราเข้ามาอยู่ในบ้านนี้หลังนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ พวกครูทั้งหลายแหละเข้ามาให้ความรู้กับพวกคุณเนี่ย นั่นเขาถือว่าเขามาระดับประเทศละเขามาให้ความรู้พวกคุณเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาใจใส่แล้วจำไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้อง ลักษณะคุณมีกระจกส่องอยู่ตลอดเลยคุณมีไมโครโฟนของแต่ละคนอยู่คุณลองเสียบ จากเครื่องเสียงแล้วคุณลองเช็คดูซิลองหัดลองดูเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วลองกำเสียงตัวเองที่มันเป็นยังไงมันดูแล้วมันฟังได้ไหม นะครับตรงนี้นะครับ สองหัวข้อนี้เรา เอาแบบ เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ เอาความชัดเจนของตัวเองเลยนะครับ มีใครอยากจะซักถามอะไรไหม นะครับ นี่จะเรารวบรัดเลยมีไหมครับทุกคนเก่งอยู่แล้วชัวร์นะครับเดี๋ยวถ้าขึ้น stage จริงอะหงายท้องเป็นแถบๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการร้องเราเข้ามาดูหัวข้อต่อไป จากสิ่งที่พี่บอกว่าการ control เสียงการจับ